สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ โดมออนซอนเดย์นะครับ 5 นาทีทอง EP แรกครับ EP ที่ 1 นะครับ มื้อนี้นะครับ สิมาเปิดงัวแม่ลูกนะครับ เบิ่งเหลี่ยมต้นเหลี่ยมตัวลูกแล้วสุดยอดนะครับ แม่บ่ปานใดนะครับ แต่ว่าจ่ายลูกนี่ที่เด็ดนะครับ สิเป็นจังไดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ EP นี้ EP แรก 5 นาทีทอง ไปเลยครับ เอาละครับ โครงสร้างของแม่นะครับ สูงเมตร 35 นะครับ 135 เซนนะครับ ลูกตัวที่ 2 นะครับ อยู่ในท้องนะครับ นี่คือลูกตัวแรกนะครับ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นลูกของ KF31 นะครับ แต่ว่าใบมันหายนะครับ หาจังใดก็หาบ่เจอนะครับ แต่ว่าลูกอยู่ในท้องนั่นก็คือ YZ116 นะครับ มีหลอดพร้อมนะครับ ทั้งใบทั้งหลอดครบนะครับ เอาให้เบิ่งนะครับ 116 นะครับ YZ ใบหลอดครบนะครับ ในท้องนะครับ ตัวในท้องนะครับ อายุลูกตัวนี้นะครับ ประมาณบ่เกิน 5 เดือนนะครับ เบิ่งนะครับ กกหางใหญ่นะครับ ข้อเท้าข้อขานี่ดีนะครับ เล็บสวยงามนะครับ เบิ่งเล็บ เบิ่งข้อขา เบิ่งข้อขาแข้งครับ นมซีนะครับ ยับยับย่นย่น ทางหญ้าปันวาเล่นนะครับ ควกควกเลยนะครับ เครื่องโบดนะครับ เครื่องดำนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ 082 นะครับ 002 6682 นะครับ ในช่วงนี้นะครับ 5 นาทีทอง EP แรกของโดมออนซอนเดย์นะครับ 5 นาทีทองนะครับ พี่น้องเฮานะครับ ท่านใดนะครับ FC ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าสิมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้นะครับ โทรมาเลยนะครับ ที่เบอร์ 082 002 6682 นะครับ โดมออนซอนเดย์จัดให้นะครับ ช่วง 5 นาทีทอง EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ